คือว่าคันลูกบ่ กล้านำตัวเขาก็สิยาเลยคือพ่อเว้าเนี่ย
อย่าโทรบ่หรือว่าใด
อืม
ยาโทษยาจะบอกมันดีเลย
อ
เว้านั่นแหละ
เว้าแนวนั้น
ืม
เออยาเลย
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าเด้อเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะพบพ้อกันมื้อนี้อยู่ที่สถานที่แปลกๆมื้อนี้เนาะอยู่ป่าอยู่ดงอยู่หัวอยู่ห้อง <laughs> สิมาหาหน่อไม้กับบ่าวถาบ่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปชมเนาะว่ามื้อนี้เฮามาหาผู้ใดกะครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องที่ว่าสาวมุกได้มาสัมผัสเนาะปู้ทางนี่สุดยอดเนาะพ่อแม่พี่น้องไปให้ไปนาเนาะโดยปะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้มากับบ่าวทาอ้าวสบายดีเด้อบ่าวทา
โดยสำบายด
โดยี ถึงไหนบ่าวทามาหาหน่อไม้บ่นี่ <laughs> หาหน่อไม้
โดย มาหาหน่อไม้เด้อสมุก หาหน่อไม้หาควยเขียดโดย
หาคอยเขียดหน่อยบ่อ่ะไปไปไปจะลงเบิ่งดูลงได้บ่นี่
โดย ไปไป
จะถ้าดึงเอาข่อยเด้อเด้อ
โดยค่อยๆเด้อสมุกเด้อ
ป้า เส้นทางป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ดูว่าโอ้ยเนาะ
มีหยังอันนี้บ่ทา บ่ โหดแท้นี่ อืมเฮาขี่ข่อยทางนี่ ตายรถข่อยนี่ ผู้ผู้ใดสะนี่ มายามโต่งบ่
โดยสบายดี
<laughs> โดยสบายดีทั้งสาวนวลเพิ่น
อ้าเด้อบ่เคยมาจักเทื่อเนาะแต่เฮาก็ได้
มาข่อยเขียดบ่มื้อนี้
ว่าอยู่ได้สาวมุกเอ้ยคือๆอยู่หม้องนี้
<laughs> อ้าวจะเบิ่งแม่ดินนั่นน่ะ
คือสิมีเขียดเนาะ
เอ
อ้าคิดฮอดอดีตเด้เนาะ
อตอ อดีตเหรอย้อนยุคไปยังซะ
อดีตผ่านมา เคยเสียเคยหยังอยู่เคยหาเขียดตะแอกตะออกในแถวนี้แหละ
ย้อนไปยัง แม่นแม่นเนาะ ข้อยเบิ่งบ่คักข้อยคิดว่าจะมายืนยามตรงนะ
<laughs> มันบ่มีน้ำใดพอยานมัน
ใช่เจ้าเคยมาอยู่บ่นี่ เจ้าเคยมาอยู่บ่
บ่เคยมาจักเทื่อสาวมุกเอ้ย
บ่เคยมาเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรก
เห็นว่าอะหยังสาวลาว โตนไปบ่
สาวลาวโตนไป แต่เราก็ยังบ่รู้รายละเอียดเนาะ
มานำเพิ่นเนาะเราก็
มานำเพิ่น <laughs> โดยว่าจั่งใดเราก็
ไปสาวนวลจะพาข้อยลุยได้ไหม ถ้าเจ้าเป็นสายลุย
พู้นล่ะไปลุ้นนำกันพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย
เด้อ
อ้า
อ่ะเดี๋ยวให้สาวนวลสัมผัสขึ้นก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโห
ขึ้นได้บ่สาวมุกอันนี้
ป้ามีหยังอันนี้สาวนวลจะถาประคองข่อยเด้อสาวนวลเด้อ
ขึ้นได้อยู่บ่เจ้าน่ะ
อื ม
ไปถอยขึ้นไปก่อน
เด้อเอา ค่อยขึ้นก่อนจะ
ไปสิอยู่ก้นไว้
ว้าโต
อ้าเจ้า
ครั้งแรกที่แบบว่า
เคยมาจักเทื่อ
เจอวิกฤตหนักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช่นี่
อยู่ภูอยู่เขาพู้นหน่อไม้เราปลูกเด้
ป้า มีแต่ดงแต่ป่าแท้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ สวนกอกสวนกล้วยเนาะ ฮ่าโธ่ พามาชมวิถีชีวิตธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติบ้านเฮา อืม โอ้
สบายดีถาวพ่อ
โดยสำบาย
มาดีเลย
สบายดีเด้
ดีเด้
ไปแล้ว
อถาวพ่อ
อพ่อเนาะ
เออ
อ่ามาเยี่ยมมายามถาวพ่อคือเก่ามื้อนี้
เออ เออ
โดย
เออได้แล้วเลย
โดยอยู่ผู้เดียวคือเก่าเนาะถาวพ่อเนาะ
เออผู้เดียวคือเขาเลย
อืม
กินข้าวแล้วบ่
เออกินแล้วเลยกินก็เอาบักหลานเอาเคยเล่นมาให้เนี่ยเช้านี่
โดยโดย
อืม
เออลูกปีหลานปีมาให้คนละเพื่อง
เพื่อน
โดย
ปั้นกินแล้วแหละเช้านี่
โอ
ของแซ่บได้เลย้เนาะ
เออ
กินลายอยู่บ่
เออก็ธรรมดาแหละเคยทำเขาคนเฒ่าเนาะคนเฒ่ากินข้าว
จะบอกได้ว่ากิน คำหนึ่งสองคำ
เออสี่ห้าคำก็อยากไปแล้ว
โดย
ม่วน
อืม
เออ
อยู่บ่นอนนาคนเดียวนี่
ม่วนบ่ม่วนไปแล้วอยู่ผู้เดียวเนาะ
หนาวเนาะ
สมผู้เดียวแหละ
พอ
ผู้เดียวเนาะมันก็
อืมมันก็สมผู้เดียวแล้วอะไรก็
เอาได้แล้วจักหน่อยเนาะ
นอนทางใดประตูนอน
แม่น
นี่เด้นอนนี่แล้วเดี๋ยวเสื้อปูตรงนี้นี่เนี่ย
ตาราง
อ๋อนอนอยู่ตารางเลยบ่นี่น่ะ
เออ เออ
ตาราง
โอ้มันสบายข้านเที่ยวขึ้นเที่ยวลงไงเลย
ขึ้นนอนอยู่เทิงเนาะ
เออ
เพราะว่าเฒ่าเลยเนาะ
เออใครแล้ว
ลงเฮือนลงดุมบัดยันตกขันดอกขันไดแหน่
อืม
อืม
บ่ได้บ่ได้ไปเมาเพิ่นถ่ายยังไง
เพิ่นก็ผู้เฒ่าเนาะ
สบายเนาะ
อืมมันสบาย
นอนนาได้จักปีเจ้าก็พอ
เออก็คู่ปีแล้วนอนนี่เลยคือคือว่าแล้วมันเห็นเวียกที่แหละ
โอ้เนาะ โดย
เห็นยาเข้าปลูกไปนี่นี่
งัวควายแน่เนาะ
โอ
เกี่ยวข้าว้แล้วปลูกหมูหมักแตงเนาะ
เออพออยู่ไปอีกเลย
เอ้าประตูว่าปลูกนั่นน่ะ
เออ
โอ้
ปลูกปลูกปลูกกับหลานเลย
ปลูกผู้เดียวติน่ะตุ โอ
กับหลาน
เออหลานก็ป้ระมาณทำทุ่มเจ้าแหละ
โดยเยี่ยมบ่
คนกับปานกันแหละ
โอ้
พ่อปลูกผู้เดียวนะ
ผู้ชายบ่ โอ
อืมผู้ชายเลย้
โอ้โอ้
ปลูกกับลูกกับหลานแน่แล้วก็ปลูกกับประตูแน่
เออ อืมกับลูกแน่แล้วที่มันอยากไป
บัดลูกไปแล้วกับประตูเบิ่งผู้เดียวบัดนี้
ผู้เดียวเลย
อืม
เลย
ก็มีแต่เป็นจังได๋สับประตูข่าวข่าวน้องเต็มเพิ่นโทรมาอยู่บ่มื้อนี้
บ่โทรแต่ว่าลูกโทรไปแล้วเลยมันไม่ได้โทรโทรนั่นลูกโทรไปแล้วก็ถามแล้ว
โดย
โทรกะติดอยู่บ่พอตุ
เออก็ติดอยู่
โอ
ให้อีดอก
หาก้เอาผู้ทราบผู้อื่นไหนโทรของของของเอ
ถือว่าติดต่อได้แล้ว
โอ
เอ้อ
โดยโดย
บอกมันจักลมยังไงว่ามันโทรบทหลับซ้ำโทรไปรอบสอง
โดย
โอ
ว่าจะว่ามัน
้
โอ
แหละ
เพราะว่าเอาโทรศัพท์เอื้อยน้องโทรไปแล้วเพิ่นบ่รับบ่
้
บ่หับบ่หับ
บ่ฮับ
มันบอกบดของไอ้น้องกัน
เอ้า
โอ้
ยังที่ของแอไปว่ามันสิว่ามันได้เด้คนอื่น
โดย
เพิ่นเครียดเพิ่นหยังอยู่บ่ก่อนจากไป
เอาก็สิเครียดว่าจังไปเนาะบ่หายเลยเครียดหากแต่ว่าลูกใจมันก็สิแม่นคันเว้าอย่างนี้โอ้ย
อืมโดยโดย
ในใจไผอยากอยากไปแหล้วเนาะอยากไปลูกของผัวเขาว่าแล้วก็
แม่นแม่น
โดยโดย
แม่นนั่นแหละคนเขามัก
พอเว้าอย่างนั้นแหละ
เรื่องอ่าความมักความรักเนาะ
ฮักกันเนาะ
เออ
อ่ามันก็ห้ามกันบ่
ห้ามกันบ่ได้เนาะ
ตะกี้พ่อก็ว่าเสียใส่มันเนี่ยเลี้ยงจ่าลูกเอ้ยว่าก็เว่ามัน
ได้
อืม
พังมันก็ยังบ่อยู่เด้
อืม
ใส่นา
โอ้
ได้โทรไปมื้อเช้านี้ได้คุยกับพ่ออยู่บ่
เออก็เว้าอยู่เป็นไรลูกเอ้ยแต่ว่ามึงสิมาเลยมามาก็ยังเว้าบ่ได้พ่อเนาะคันว่านั่นสงกรานต์มาได้บ่พ่อว่า
โดยปีใหม่
อืม
ยังเว้าบ่ได้อีกมันว่า
เนาะสงกรานต์
บ่แล้วก็เพิ่นยัง
ทางเบิ่งผู้แล
จักมือ
บ่ฮู้
ใกล้สิ
ใดมันว่ามัน
ว่า
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพู้นแหละ
เว้าไปสิ
เพิ่นยังบ่ฮู้
เนาะ
โอ้
มื้อใดสิได้มาเนาะ
ยังบ่ฮู้เลย
เออยังบ่ฮู้มือว่าสิได้มาเว้ย
ยังบ่ให้คำตอบ
บ่
โอ้โดย
พ่อก็หมดปัญญาว่ะ
ก็บ่จัก
อืม
ก็จะจักนี่เด้มันจักไงเนาะ
ความว่าเลยเนาะ แม่นแม่น
อยากว่าให้ลูกก็ขออนุญาตว่าให้ จบแล้วเก็บกลับนั่นแหละคือลูกว่าแล้ว
โดยโดยโดย
พอว่าบ่เป็นก็แม่นบ่ทักกันกองนี่นี่
โดย โอ
ก็บ่
เออ
โดย
เป็นหยังถ้าพ่อยเนาะก็คือว่าฮู้แล้วว่าน้องเพิ่นอยู่ไสอยู่แถวใดเนาะ
ฉันแหละเลย อืม เออฉันแหละเลย
ฮู้แล้วว่าเพิ่นไปอยู่นำคนที่เพิ่นฮักเนาะ
เออใช่ไหมอันนี้นั่นแหละ
ก็มีแต่ถ้าพ่อ
ใครว่าแล้วค่ะ
คือเว้าแล้วก็ทำใจดีใจเอาแน่เนาะสู้เนาะ
เออบุรีก็เดียวแล้วคนโดมันก็ตกไปดินพอดีเด้เนาะ
แม่น
คันว่าแล้วนะคันสิว่าให้ว่าเครียดไปก็เฮ็ด
โดย
สิย้านเนาะ
โดยแห่งเตลิดเจิด
เฮาก็ บ่จักหยัง
ไปบ่ฮู้หยัง
อืม
คันว่าแล้วนะด้วย
โอ
แต่กี้ยังว่าเฮาบ่ฮู้บ่อนเพิ่นอยู่เนาะ
้
เออฉันแหละเลยจะว่า
อันนี้ฮู้แล้วก็เบามุกเบาใจแล้วบัดนี้เนาะตู้เนาะ
อืมเบาก็ยังอยู่หั่นแหละแนวลูกเนาะลูกหลานเฮาเลี้ยงเขาว่าแล้ว
โดย ยังเป็น
เลี้ยง
ก็ยัง
นิ่งอยู่เด้เนาะ
อยู่
คิดอยู่
โอ
หาก
โดย
้ยังคิดอยู่
แต่ว่าพอถูเล้าเลย
โอ้
พอหาใจว่า
ใครกลัวใครกลัว
หาใจม่วนแน่
ม่วนแน่บ่ม่วนแน่
ใครนี่เนาะ
คันว่าแล้วนะ
พอนอนหลับแน่
เออรับกัน
เออ
ก็รับอยู่บ่มาจากนอนอยู่แล้วเนาะ คันสิเว้าแล้วก็เท่าจากนอนก็รับเองมัน
อืม
ก็ดึกไปแล้ว
จนเฒ่ายากคิดพู้นแหล้วเนาะ
อืมฟังเพลงสิบก่อนสามก่อนไปแล้วประมาณว่าคันคันเบ็ดน้อยเนี่ยก็เบิดคือเว้าแหละ
จึงนอนหลับเนาะ อืมโดย
เออเอาแนวคนคิดเนาะ คนคนอยู่ผู้เดียวหรือคันเว้าแล้วนะ
โดย
ตัวแล้ว
อยู่ผู้เดียวก็หลายความคิดเนาะ
ปกติน่ะมีแต่เพิ่นบ่ออกมา
เออก็ลูกเนี่ยแต่มันเลยกับมาทำมีกันมานะชุมลูกหลานเฮา แม่แล้วลูกกูกาเจ็ดแปดโมงก็คล้องแล้ว
อืม
มาแล้วเนาะ
เออแม่ลูก พังก็จะมาเฮาพุ่นแม่นบ่แม่นว่ะ
โดย
อืม
เออก็สังเกตลูกอยู่หรอก
อืม
หมดมา สี่ห้ามือคือว่าม้อย
สมอยเนาะมา
โดย
แต่แม่นเพิ่น
ฮู้ข่าวทีหนึงก็ตกอกตกใจเนาะตู้เนาะ
อืม
อื
แม่ก็เป็นนิ่งนี่เนาะ
ม
ก็บ่จักหยังเลยแหล้วจังว่าลูกเต้าถามเบิ่ง
พอได้โดย
ย่าแล้วเฮ็ด
ว่า
โดย
ได้ซะเฮาก็ฮู้แล้วเด้บัดนี้
ก็ฮู้ได้แล้วเนาะ
ว่าง่ายๆแบบเพิ่น
เออ
อืม
ไปแล้วเพิ่นบ่บอกบ่ลา
บ่
โดย
ไปเลย
บ่บ่เลย
เพิ่นได้เฮ็ดงานน่ะบ่เดี๋ยวนี้
ไปเลย
เออก็ว่าได้เห็นแล้วเห็นเออตามมันเว้า
โดย
เฮ็ดงานหยังอะ
งานเนี่ยแต่ว่างานเลี้ยงเด็กเท่านั้นมันเว้า
โอ
พอจักเท่านั้น
งานเลี้ยง
้เป็นแม่เลี้ยง
เด็กน้อยเนาะ
เออ
แม่เลี้ยงเด็กน้อย
แม่เลี้ยงเด็กน้อย
เออ
ก็เลี้ยงลูกเพิ่นไปนำ
อืม
โดยโดย
เออ
ก็
<laughs>
เขาพุ่นเด็กเป็นลูกตัวเองก็จักที่ไหนของพ่อก็บ่จักนั่นนี่นี่
พอดีเลยมา
โอ
ของคนบ่ได้เคยไปใช้ไปอย่างเนาะ
้ โอ้
อ่าว่าแต่มันเว้าเท่านั้น ชนะเว้าต่อพ่อนะ
ตามเว้าบ่ได้ก็เว้าตามลูกเว้าให้ฟังเนาะ ทางสาวพ่อเพิ่นก็บ่ฮู้บ่เห็น
อืม
บ่ฮู้เลยเออบ่ฮู้
โดย
ได้ยินลูกเว้ามาแล้วก็เว้าตามลูก
อืม ก็ซั่นแหละ
อืม หากแต่เพิ่นได้เว้าให้ฟังบ่ว่าเพิ่นสิอยู่จักเดือนจักหยัง
บ่เว้าพ่อถามเลยบ่เว้ามีแต่ว่าบ่จัก
บ่บ่ให้คำตอบเลย
เพิ่นบล็อกเลยเนาะ
ยังบ่จักมื้อพ่อทางพ่อว่าสงกรานต์มึงอะไรกันมีเงินก็มาได้บ่เลยว่ะ
อ๋อโดย
ก็ยังบ่จักอีกมันว่า
โดยโดย
ก็เว้า
เท่าได้เงินมันเว้าเท่านั้น
เท่าได้เงิน
เพราะว่าสงกรานต์นี่ก็ยังยังโดนอยู่เว้าบ่ได้บางที
อืม
แม่
เพิ่นอาจจะ
เออจังหวะพ่อเขาเว้าเพื่อเฮงไงแหละยันว่าว่ายอมมันขึ้น
นี่ก็เดือนหนึ่งเดือนสอง
คันบ่ขึ้นเท่านั้นแม่นคอยว่าขออนุญาตเลยกับลูกเขาเว้าในนั้นเลยคอยด่าเลย
โดยโดย โดย
ลูกคอยก็สิหลายอยู่ผู้มาเลี้ยงคอยเว้าในนั้นแหละ
อื
กี่ว่าอีนี่มันบ่ทันมีครอบมีครัวคือว่าให้มัน
ม
โดย
เอ้ยน้องกันมันพอได้เฮือนได้ซานอยู่แล้วชนะเลย
โอ
โดยโด้ย
แต่ว่าจะให้ลูกผู้นี้ว่ามันบ่เป็นใจเฮาได้บาดนี่
อืม
โดย
เฮาก็สิหมดปัญญาเขาบอกแล้วนะเลย
โอ
บัดนี้ก็จักกฎหมายเนาะพ่อ
้
เออพ่อก็จั่วให้ได้แล้วว่ะ
โดย
ลูกคือสิรู้แล้วจะเป็นนั่นแหละบาดนี่ว่ะ
โอ
อื้ม
ชีวิตคนเดียว
บัดนี้หลังจากที่เลาไปแล้วพ่อตู้อั่นเฮ็ดได้ได้ซะแบบกับข้าวกับน้ำนึ่งกินเองบ่
อ๋อคือหนึ่งกินเองแหละเลยลังเทื่อลังเทื่อ้พ่อก็หนึ่งมื้อเช้าแม่นแล้วมื้อแลงลังเทื่อ
โอ ย
ตื่นมาพ่อก็บ่นึงอีกคือมื้อนี้กินอีก
อ๋อ
กินข้าวเย็นเลย
ข้าวเย็นเลย
กินข้าวเย็นเลย
โอ้
มันบ่เกินสี่ห้าคำเนาะเขาอย่างหลายคนเฒ่า
อื
แกก็เจ็ดคำแปดคำ
ม โดย
อยากนั่นไปแล้วไปเลย
ก็เป็นข้าวเย็นข้าว
อืม
บ่แข็งบ่เนาะ
ยังไปแล้วบัดนี้เนาะ
มันก็บ่อ่อนเนี่ยข้าวเย็นก็เนี่ยข้าวงานมันบ่บ่ได้แข็งไปเลยนะ
เออ
เออ ไปนั่นเลย ตามบาปตามเพศนี่แล้วว่ะ
โดยโดย
เห็นได้แล้ว
ก็มีแต่เฮ็ดจังได๋ซะเนาะมีแต่เป็นกำลังใจให้แหละเนาะถ้าพ่อเนาะ
อืมใช่แล้วลูกจะทุ
ก็บ่อยากให้ถ้าพ่อคิดหลายหั้นแหละถ้าพ่อเอ้ยเนาะ
เออ
อืม
จังใดลูกเฮาก็
จังไดก็สู้ๆพ่อเอ้ยเนาะ
เออ
ผู้วนไป
โดย
ขึ้นอยู่
วนมาเด้เนาะ
ฮู้แล้วนะ
เออ
ฮู้ที่ไปที่มาแล้ว
ต้องคิดหลายเนาะ
เออก็ใช่แล้วบ่ขอบใจเว้ยอ่ะ
ของฝากของต้อน
อ๋อ
อยู่ดีไม่แห้งเออ
ส่งขนมขนมไทย
เออกว้างให้ขวาง
อ่ะขอ
ให้กว้างขวางกูคู่คู่คนนี่แหละ ให้มีคู่คนก็ว่าเพิ่นมีกันเลยลูกเด้อ
<chuckles>
โดยโดย
โดย
ว่าไว้นั่นแหละบ่ได้ว่าผู้เดียวเบิดทุกคนนี่แหละ
เออ
เออพอว่าอย่างนั้น
สาธุเนาะ
โดย <chuckles>
เออ
อ่า
อ่าพ่อคือกันเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงคือกันนะถ้าพ่อเด้อบ่คิด
เป็นกำลังใจทั้งเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
อืมสาธุ
หยังหลายเด้อ
ด้วยซั่นแหละ
เฮา
โดย
เออ
ก็ฮู้ที่ไปที่มาของลูกแล้วก็มีแต่
อืม
คอยโทรโอ้ลมดินน้ำเพิ่นนั่นแหละ
อืม
คอยเว้าคอยคุยไปน้ำเพิ่นนั่นแหละถ้าพ่อเอ้ย
เขาคุยก็คือว่าคันลูกบ่ กล้านำตัวก็เขาก็สิยาเลยคือพ่อเว้าเนี่ย
อย่าโทรบ่หรือว่าใดๆ
อืม
ยาโทยาจะบอกมันดีเลย
อ
เว้านั่นแหละ
คือเว้าในนั้น
ื
ที่สร้าง
ถ้าพ่อ
เออ
ม
ว่า
ยาเลย
จังว่าแท้พ่อ
เป็นแนวใดคือว่าแนวนั้นพ่อตู้
เอามัน
อยากให้ลูกมาหา
แบบมันบ่ใช่เออหาก็ให้มันอยู่ให้นะปั่นไว้ให้มันอยู่
โอ้
หากแต่ว่า บอกมันนี่แหละไอ้ผู้เลี้ยงผู้ยาย
โอ
อ๋อสิเปลี่ยนค้นใหม่บัดนี้
อืมจะหาผู้ใหม่ว่าลูกก็มีหาหกเจ็ดคนอยู่แล้วลูก
โอ้ก็ก็บ่ติโดยก็บ่
ถ้าเพิ่น
พ่อก็
ติพ่อเด้เนาะโดย
บ่มาหันบ่
เออคันบ่มาเลยพ่อเอาอย่างนี้ก็พังเบิ่งพังสงกรานต์ว่ามันพังว่า
ทางเบิ่งสงกรานต์เนาะ แม่ ทางเบิ่งสงกรานต์
ฟังเบิ่งก่อนเนาะโดย
เออก็
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพู้นแหละ
เออเออพังเบิ่งว่าก็ใช่แล้วเช้านี่มันก็
เพราะว่าสงกรานต์นี่เพิ่นขึ้นมาก็สิเอาเพิ่นคือเก่าเนาะ
เออก็จะเอาอยู่นั่นแหละลูกมาพี่ถามพ่อเจ้านี่เด็กเขาก็อยากจักเขาเขาไปหาเงินเบิดซุ่มสามสี่คนอยู่พุ่น
โดยโดย
โอ
เขาพ่อ้มารู้เขาขี้อยู่นี่
โอ้ก็แบบแปล
แวบแคม
อืม
ว่ายังหลายคนอยู่อยากเบิ่ง
เออ
แม
อยากแยง
โดยโดย
่
อืมเขาผู้นี้บ่เบิ่งก็เอาผู้ใหม่ซั่นซะเนาะ
ผู้นี้เออ จำเป็นจะตัดใจมาเขาหาเงินเขาว่าก็
โดยโดยแต่ว่า
เพราะว่าพ่อ
เขาจะว่า
ยังหลายคนอยู่เนาะ
ตู้เลาก็เฒ่าหลายแล้วเนาะ
กูบ่พอว่าเลยกูกูพังไปก่อนจ้ะว่า
แม่น
อืม
ลูกเขามาจากจักนี่นี่นี่นะพ่อพ่ออยู่
แต่มักที่สุดนี่แม่น
ๆโดย
ผู้เดียวลังเถื่อเป็นวินเป็นจ๋าเขาอ่ะ
ผู้เล็กผู้นั่นเนาะ
แม่
ก็บ่ได้รู้เขาว่า
ในใจพ่อตู้นั่นสิเป็นไผซะสมมุติว่าเอาแน่นอนเลยนะ
อืม
ก็ยังว่าบ่ได้เขายังคิดอยู่เนาะ
ยังคิดอยู่เนาะ
ยัง
อืมมันลูกผู้นี้ก็ยังเขามันก็สิคิดอยู่คือกันแต่ว่า
โดย
มันไปผิดเนาะ
โดย
คันบ่ชนะเลย
ไปคิดว่าว่าแล้วก็คิดนำบ่ทันคือว่า
เออคิดบ่ทันคือว่าคือลูกว่าอย่างเงี้ย แต่ว่าพังไปเบิ่งก่อนว่า
โด
อืม
กูก็บ่จักเขาเว้าไปเลยว่า อยู่ไปตามบาปตามเวรกูจะก่อนว่ะกูพังมาก่อนว่ะเท่านั้นแหละบอกลูกอ่ะ
โดย
เศร้าไห้แล้วบ่พอตู้
โดย
เออเออมันก็
เศร้าไห้คิดฮอดเพิ่นแล้ว
เท่ากับมันก็ใครในจังน้อยเนาะมันหามือหกมือเนี่ยเดี๋ยวพ่อก็ไล่มือไปอยู่ไหนหกมือเนี่ยแต่ลูกไป
โดย โดย
ตู้เช็ดน้ำลายนะตู้
อืมมันเห็นไหม
อืม
ใจบ่ขาดเด้เนาะ
อืม
แต่กี้นั้นยอมรับว่า
เออ
หลานน้อยเลยค่ะ
ให้กลางค่ำกลาง
เนอะ
หลาน
คืนเนาะ
ตาน้อยก็ขึ้นอยู่หักยามันมันมันเฮาจักอยู่เด้ว่าเฮาเฮาจัก
อืม
อืม
มันก็ลูกมันแหละ
โดยโดย
เขาจักว่าอยู่นำเพิ่นนี่เด้เนาะ
คันมันสิฆ่ากันอิงตาม
โดย
อืม
เออเนาะ พอว่าไอ้นั่นลูกเอ้ย
คือว่าไปนำแม่อยู่เด้เนาะพ่อ
เออ
เออไปทางแม่เลย
โดย โดย
<laughs>
แล้วเนาะเขาไปนำแม่
เออเฮ็ดได้คันเฮาสิเอาเป็นลูกเขาซั่นเขาก็ปะให้เฮาเนาะ
อืม โดย
คันเว้ากินหาลูก
โดย
คำสิห้ามไว้ก็ย้านเพิ่นบ่เอาอยู่นำเนาะ
เออ
ย้านเพิ่นเอาไปคือเก่าก็ย่าเขาลูกเขาเฮ็ดได้ซะ
เออได้ว่ะ
อืม
เฮาก็ได้แต่เป็นห่วงเป็นใยหั้นแหละ
อืมเป็นห่วงเป็นใยกัน
ไปนี่ได้จักมื้อได้ซั้น
ก็โอ้ก็
หกมื้อนี้แหละลูกแต่มันไป
หกมื้อนี่แหละ
โอ้เกือบ
โอ้จะเข้า
ถ้าฮอด
เออสิแม่นบ่
ฮอด
วันเสาร์อื่น
ที่เลยเนาะ
แม่นจะมื้อวันเสาร์
มื้อนี่ก็ได้อาทิตย์หนึง
โอ
อืม
โดย
ตามพออะไรนะ
้
เพิ่นลงเฮือนมื้อวันเสาร์เด้
เออลงเฮือนมื้อวันเสาร์มันลง
ฮอดวันเสาร์อื่นฮื้อนี่ก็อาทิตย์หนึง
ไปแบบบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวเลยเนาะ
อืม
เออ
เดี๋ยวไปพ่อกับบู้เลย
โอ้ยก็บ่ฮู้แล้วมันลูกอยู่เฮือนคือพ่อเว้าแล้ว
เอาเอื้อยน้องทางเรือนน่ะเด้ซะ
เออ
เพิ่นบ่เห็นบ่
มันสบ่บอกเลยแต่
อ
อืมบ่บอก
ืมคัน
แต่เพชรบอก
ไปเลยเนาะ
สิเว้าแล้วก็ลักไปนะเนาะ
ลายมันยังบอกไว้เบิด
ก็เว้า
โดย
จังว่า
ง่ายๆก็บ่ได้
ลักไปเบิด
เออเขามันว่า
ถือเสื้อผ้าแพรไปไหนเนาะ
เอาไปอยู่เพิ่นเอา
คันว่า
พายไป
ไปอยู่หาโบราณ
โดย
เออ
เห็นเพิ่นพาย
เป็นเพชรเป็นลายก่อนเนาะ
มันบ่อยากไผจักเลยนะ แต่
อืม
โดย
สัมมโนมันก็ยังป้าไว้เฮือนผู้เฮ็ดเลยคิดเบิ่งงั้นคือพ่อว่านะ
โดยโดย
โอ้
จักซำไดใจมันจังว่า คือไปขึ้นมาพ่อก็จักอิ่มพุ่นแหละ
อืม
ลูกผู้นี้อีหลีเด้
อืม
แล้วแต่นั่งไห้นั่งห้องเลย
มันเฮ็ดเสร็จน่ะเออนั่งไห้นั่งห้องก็เมื่อยไห้มันสิเศร้าอ่ะ
<laughs>
เพิ่นบ่เห็นนำเนาะ
เท่านั้นแหละ เออ
ชาวเต็มเพิ่นบ่เห็นนำ
ไอ้เด้
อืม
พ่อก็จะว่าเบิดปัญญาไว้นำลูกผู้นี้
โดย
กูว่ากูเว้าตะกี้ก็เนาะ
มีแต่
แต่เห็นหน้าเลี้ยงลูกก็จักตัวไหนวะ
มีแต่ถ้าพ่อก็ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไสแล้วก็มีแต่
อืมร้อยแล้วเลย
ขอให้เพิ่นมารอมื้อเพิ่น
รอมื้อเพิ่นมาแหน่เนาะ
แม่น
มา
อืมก็รอคือว่า
แต่ก็พังไปเนาะพ่อเนาะ
แล้วก็
เออ
พังไปก่อนถ้าเว้ย
คันบ่มาเฮาก็
เออ
จำเป็นยาก
ก็ถ้าพ่อก็อย่าพานั่นเด้อถ้า
คือพอแล้ว
โดย
พ่อเด้อ
อืม
ก็อย่าพาตัดสินใจว่าตัดขาดเพิ่นได้เนาะ
เออก็บอกว่าบ่ได้ตัดดอกลูกเต้าบ่นั่นดอกเอ้ยคันน่ะ
เบิ่งก่อนเนาะโดย
อืม
ลูกเนาะแต่ก็คันว่าลูกคือหลานหลานคือลูกเนาะ
แม่นๆโดยโดย
โดย
คือเพิ่นว่าว่าก็แพงกูคน
เว้าง่ายก็ถ้าฟังคำตอบจากเพิ่นอีกเนาะ
เออคันมันคือเห็นมันก็สิสดมาเฮาบอกเฮาเนาะก็พอซั่นแหล้วจังว่าถามสงกรานต์นะเว้ย
แม่น โดยโดย ก็ยังสิมาอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออคันผู้ขึ้นได้ว่ามันก็ได้แล้วขึ้นเนาะเพื่อสิสงกรานต์นะ
โดย
ยังอีกไกลเติบเนาะ
โดย
ว่าซั่นซะ
ยังเหลือหลายเดือนเนาะสี่ห้าเดือนพุ่นเนาะ
พอไว้นั่นว่า
อ่า
เออ
ที่เพิ่นได้เงินดอกเงินเดือนเพิ่นอาจจะกลับมาก็มีเนาะ
มันก็มีเนาะ
อืมถ้ามันว่าเงินคำก็สิฝากมาให้พ่อใช้อยู่เฮาได้เงินพ่อเอ้ยมันว่า
อาจจะบ่แน่เนาะ
เอาแล้วก็
โอ
โดย
ให้ได้เงินก่อน้เนาะ
มันเว้าอยู่
อ่าเนาะ
ตัวนี้ก็ได้
คือว่าน้องเพิ่นก็ไปหาเงินหาค้ำเดี๋ยวเพิ่นก็มาพอตู้เอ้ย
โดยแม่น
บ่ต้องคิดหยังหลาย
โดยเนาะ
อืม
<laughs> เฮาก็มีแต่มาเป็นกำลังใจให้ทั้งพ่อตู้นี่เพราะว่า
อืม นั่นแหละถูก
โดย
เห็นพ่อตู้เพิ่นอยู่ผู้เดียว
อืม
เมื่อยขึ้นมันก็สิยาเป็นคือว่าคือพอว่าแหละเห็นไหม
โดย
คนเฮามันบ่แม่นว่าไปแล้วไปเลยดอกไปแล้วก็ยังสิมาอยู่เนาะเฮาก็ได้
อืม เออก็มาแล้วแต่คือว่า
ไปมาก็ได้อยู่ดอก
สอนงานมาเนาะ
บางทีแบบ
แม่น
พอกันซะ
โดย
เส้นทางที่ว่าเพิ่นเลือกก็อาจจะมีเหตุผลของเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นไป
แม่นบางเทื่อ
อืม
อ่า
เพิ่นก็มีเหตุผลหั้นนะ
โอ
แม่น้
ก็สิมีแหล้วเนาะคันนี้นี่แหละ
โดยโดย
แม่น
ที่บอกบ่ได้เนาะ
บ่ว่าทางใด <laughs> คือว่าให้รู้
<laughs>
เพราะ
โดย
ที่เพิ่นบอกบ่ได้หั้น
ว่าเหตุผลของคนนี่ก็
โดย
แหล้ว
ย้านคิดบ่คือกันเนาะผู้ลางคน่ก็
แม น
โอ้
เหตุผลอีกแบบหนึงผู้ลางคนก็
บ่คือได้เรื่องคนเฮาเออ
คิดไปแบบหนึงเนาะถ้าพอเนาะ
อืมมันซ้ำมันก็เอาเมียนำกันแหล้วเนาะคันเว้าพื้นในนั้นซะเขาเว้าพื้นตัวนั้นซะดูเว้ย
เออ <laughs> โดยแม่นแหละ
พอเปรียบไว้นั่นแหละ
โดยโดย
คือถ้าพ่อก็มีเหตุผลของพ่อที่ว่าห้ามบ่อยากให้ลูกไปปานใดก็มีเหตุผลของพ่ออีกเนาะ
เอาก็โอ้ยก็
เอ อ
ว่าสมควรแล้วตัวนี้ก็เลยใช่แล้วดูเว้ย
โดยโดยโดย
ก็หลายอย่างเนาะ
อืม
หลายอย่างหลายแนวซั่นแหละเพิ่น
โดย
อืม
เว้าอยู่ คนเฮา
แม่นอยู่
ความคิดบ่คือกันเนาะถ้าพ่อเนาะ
เออ
อืมผู้ลางคนก็คิดอยากได้อยากมีผู้ลางคนบัด
อืม
คิดอยากนั่งอยากนอนบ่อยากหาหยังเลยผู้ลางคนก็เลย
อืมกินแล้วก็นอนบ่
อืม
เออ
บ่คือกัน
ความคิดบ่คือกัน
อืม
แม่นแล้วว่าซั่นก็คือเบิดเลย
ลูกก็เราคิดหลายและคิดตั้งแต่ว่าลูกไปแล้วนอนบ่ค่อยหลับเลย
คิดก็คิดคิดฮอดแล้วก็
โอ้ย
อืมคิดฮอด
เป็นห่วง
ว่าบ่คิดคิดอยู่แต่ว่าบ่าเฮาบัดยามบางเทื่อซ้ำให้ลูกกูมาเทื่อซ้ำให้ลูกไปหากินเนี่ยนะ
โดย
คิดอยู่แล้วคือว่านะว่าบ่นั้นก็น้ำตาออกคิดไปคิดมาผู้เดียวอะ
ที่ว่านั่งกินข้าวผู้เดียวบ่คิดเห็นลูกเห็นหลานบัดบ่ให้น้ำตาออกเนาะตู้เนาะ
อืม บางเทื่อเฮาเปิดเบิ่งโทรศัพท์เฮาบัดอีตัวลูกหลานน่ะนะ
อืมโดยโดยบัดเห็นซะที่พ่อ
เออ ไปเห็นเช้าว่าเขานั่น
โดย
อืมจะเป็นจังได๋ถ้าโทรศัพท์ประตูไล่มาแล้ว
ให้ลูกก็เมื่อฉากอยู่เนี่ยมันแบบมันคนเป็นเหล็กเสียนะ
คนแบตอยากเสียบ่
อืมโดยโดย
อืมเขาใหญ่เอาเมื่อเช้าเลย
แบตบ่ทนเนาะ
โอ้ยคันพังคักเนี่ยบ่ <laughs> ลางเทื่อก็ดับไว้ซ้ำลางเทื่อ
คำลูกติดต่อมาก็ติดต่ออย่างยากได้เนาะตู้เนาะ
อืม
เออบ่นั่น
เพราะว่าโทรศัพท์เฒ่าพอนี่มันแบตเสื่อม
อืมบ่นั่นแหละลูกคือว่าไง
ใช้หลายปีแล้วบ่พ่อตุ
เออ
โอ้สองปีสามปีนี่
อืม
อืมโดย
บางเทื่อลูกพ่อบ่เปิดบ่เขาก็บอกมันลางเทื่อมันก็เบิดอะไรมันว่ะ
<laughs>
แบตเบิดเองเนาะ
เออ
มันเชื่อง
ลูกสาวซื้อให้บ่
พ่อให้แล้วซื้อเองให้เขาซื้อให้
โดย
อืม
เงินพอแต่ให้ลูกไปซื้อเนาะ
อืมพอว่ามันบ่ไปที่นู้นเรื่อย
เออ
<laughs> แต่มันยังพู้นนะแต่แต่ให้เต็มแล้วก็ไปแต้มแล้วไปซื้อ
โดยโดยโดย อ่า
เออ
สองสามปีนี้นะ
อืม
อืม
ว่าแล้วก็ไปตามยุคตามสมัยแล้วแต่ประตูก็ยังไปเฒ่าไปมื้อหน้าเนาะตู้เนาะ
โอ้ยน้ำมาลูกอายุคือว่าเนี่ย
อายุเท่าไรได้บ่ตู้นะ
โดย
โอ้สิเข้าหกสิบแล้วอยู่พออยากมอปีนี้แหละ
โอ้
โดยโดย
ห้าสิบปลายแล้ว
โดย
อืมหากแต่ก็ยังหันแฮงอยู่เนาะ
สิบปลาย
อืม
สูบอ่าน้ำพดบักมูมักแตง
อืม
รุ่นพ่อก็อยากว่าเบิดเลยลูกขออนุญาตนี่อยากเบิดหลายแล้วในบ้านเนี่ย
โอ้ อื
หรือว่าไปหลายแล้วเนาะพ่อเนาะ
ม
เออหลายแล้วลูกเอ้ยเออ
โดยโดย
โดย
ถือว่าประตูนี่ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
พ่อว่า นั่นเติบรู้ลูกเขาลูกเต้าเขาก็ว่าอยู่
อื
โดย
อย่างแล้วยังอยู่ดีไม่แห้งพอเอ้ยเขาว่า เออจะถูดูไอ้ตัว
แล้วอั่น ขอถามพ่อตู้เนาะแบบว่าคือเรื่องมันเกิดแบบนี้ทางฝ่ายชายเพิ่นก็ได้โทรมาหาพ่อตู้อยู่บ่
บ่บ่ได้ปากจักความมาเลย
โอ้บ่ได้เว้าเลยบ่
บ่
ย้านว่าแบบเพิ่นก็ ไปแบบบ่ได้ร่ำบ่ได้ลาเนาะคนทางบ้านย้านว่าเพิ่นไปแล้วเออพ่อเอ้ยแบบบ่ต้องเป็นห่วงเด้อนั่นนี่หั้นนะพ่อ
อืม เออ คันว่าคิดก็สิโทรมาอยู่กันคือเฮาบ่เลย
แม่น
โอ้
ทางผู้ชาย
ยังยังเว้าบ่ได้เนาะ
เพิ่นก็เงียบเพราะเพิ่นเนาะ
เงียบเลยเลย
โอ
เดี๋ยวเพิ่นก็คิดเองเพิ่นประตูเดี๋ยวเพิ่นก็
้
แม่น
โทรมาหาเองเพิ่นดอก
เออเขาว่าเพิ่นถามมันเนาะถามลูกถามนั้น
อืม โดย
อืม
ก็บ่เป็นหยังเพิ่นคือสิฮักแพงลูกเฮาอยู่ดอกเนาะแล้ว
เออก็บ่แม่น
อืม
อืมแต่เว้าง่ายๆก็คือแบบ
ก็เพิ่นจึงให้ไปอยู่นำเนาะ
ฮักบ่ฮักพ่อก็บ่จักนั่นก็หมดปัญญาคือกันเลยมันตกบ่ตีนเต่าตกสลามเลย
ไปอยู่นำกันแต่เพิ่นก็บ่โทรมาเนาะอืม
เนาะก็
เออก็หมดปัญญาคือกันเลยเนาะแม่นของพ่อว่า
ก็อย่าดอกโดยแม่นว่าเพิ่นมักฮักกันเนาะ
โดยหรือว่ามันคุ้มค่าเนาะพ่อเนาะ
เออเฮ็ดได้ว่า
โดย
ไฟมันตาให้อดเอาคือว่าคือพ่อเว้านี่แหละ
เพราะว่าเฮาสิโทรไปหาเพิ่นมาโทรเรื่อยโทรเพิ่นนั่นก็เพิ่นก็บ่รับซ้ำเนาะ
เออบ่ฮับคือเศร้านี่นะ
หรือว่าเพิ่นไปยามเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพ่อเนาะบัดนี้เนาะ
อืมก็บ่คิดดอกมันก็ยังตั้งใจเอื้อใจน้อง
แต่ เฮาคิดว่าเพิ่นไปเฮ็ด
โดย
เออ
งานนั่นแหละ
วันมันโทรหาแต่พ่อเท่านั้นกับพี่แอก็คือคอยเว้าแหละโดย
อืม
เอ้ยน้องทางอื่นน่ะบ่ได้โทรเนาะ
กายหันบล็อกเบิดเนาะ
บ่
บล็อกเบิดเนาะบล็อกเฟซบล็อก
เอ้ยน้องก็เบิด
LINE เบิดเลย
เออพูด
อืม
แม่คำแค่แค่มันก็ยังบ่ให้สนนำ
อ
อื
ื
ม
ม
พวกไทยก็ได้
โดย
ของเขาว่าเขาเคยจับอยู่เนาะไอ้น้องเว้า
อืม
อืมเว้าแล้วเคยเตือนเคยหยังจั่งซี้บ่โอ
เออ
โดย
มันก็ยัง
้
ใหม่เนาะ
บ่รับเขาน่ะคือบ่ว่า
ก็เลยบล็อกเบิด
อืม
อ้าว
โดย
ลนๆไปผู้ใดเพิ่นสิเปิด
นี่ล่ะเรื่องความมักความมักเนาะ
เปิดบ่เปิดเฮาก็จักใจแล้วบาดนี้จักใจลูกแล้วว่าเท่านั้นแหละ
แล้วเรื่องความฮักผู้ตู้เอ้ย
สิมีหยังก็ โดยคันบ่ได้
เออ
แต่ก็ยังงึดเนาะเพิ่นแบบไปบ่บอกเลยหั้นนะ
ไปอย่างเดียว
โดยอันนี้เนี่ยเพิ่นว่าเลี้ยงได้แต่ร่างกายเนาะ
ยังงึดอันเดียวนี่แหละ
แม่นจิตใจ
เออถึก
แต่จิตใจเลี้ยงบ่ได้โดย
เลี้ยงบ่ได้
ถึกเบิดลูกแม่นความลูกว่า
อืม
เออคันเว้านั่นก็
ก็อย่าเพิ่นพ่อเอ้ยแต่ก็
อืม
ให้โอกาสในสิ่งที่ว่าเพิ่นเลือกลงเบิ่งเนาะ
โดย
อ่าถ้าว่าเพิ่นได้ดีก็ดีใจนำเพิ่นหั้น
เออ มันสิเป็นแนวเฮาก็คือกันลูกได้เฮาก็ดีคือกันก็ว่าเพิ่น
<laughs>
โดยโดยเนาะ
ได้ก็เนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาก็ห้ามเพิ่นบ่อยู่เลยเด้เนาะ
แม่น
อ๋อ
ปล่อยเพิ่นไปลองเบิ่ง
อย่างน้อยก็
ลองปล่อย
โดย
ให้เพิ่นได้มีประสบการณ์ในสิ่งที่ว่าเพิ่นตัดสินใจในสิ่งที่ว่าเพิ่นเลือกเนาะ
อืม เออ
โดย
อา
ที่เพิ่นเลือกถือก็มีเนาะ
จังว่า เฮาก็บ่บ่ฮู้ตัวนั้นก็เลย
โดย
ที่เราเลือกสิ่งที่เพิ่นเลือกเพิ่นตัดสินใจรถบัดเพิ่นได้ดีรถโอ้เพิ่นก็บ่ลืมเฮาก็มีแม่นบ่
<laughs>
แม่น
ต้องลองเปิด
โดย
เออ
โอกาสเราลองเบิ่ง
จังว่าพังไปเรื่อยๆคือพ่อว่าสิเห็นไหม
อ่า
เป็นจั่งใดมันเป็นเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ทางเบิ่งเพิ่นแหละ
มันเป็นนี่ด้วย
โดย
มันคุ้มค่าแล้วคันว่าแล้วพ่อก็
แต่ละตอน ตอนนี้อาจแบบว่าเรื่องมันยังร้อนอยู่
อยู่ผู้เดียวเขาบ่ว่าผู้เดียวนี่เฮ็ดได้ลูกแท้ๆเนาะ
โดย
ก็จังว่าบ่แจ้งจักเขาบ่ลูกผู้นี้ว่า
<laughs> โดย
ยังว่าพ่อว่าถอยแล้วว่า
เพราะว่าเราเป็นคนแบบว่าเอาใจผู้เดียวบ่
ฮะ
แบบว่าเราคนเอาใจผู้เดียวบ่
อืมอยากว่านั่นอีนี่นะเออ
เออ
โดยโดย
กันว่าพื้นขัวญาติคือผัวเขาเมื่อนำโลดว่าคือพ่อมีคือกัน
อ่า
อื
พ่อเว้าแจ้งโลดนี่
ม
ๆโดย
โดยโดย
พ่อแม่เว้าก็บ่ฟัง
อ่า
อยากว่านี่คนบ่นี่อย่าว่าคือฉันแหละ
อืมแล้วได้ตามใจเพิ่น
ขายกินาก็แม่นเว้าให้ฟังก็แม่น
เป็นคนแบบ
อ
โดย
ใจื
ม
เออ
ผู้เดียวเนาะพ่อเนาะ
เออ
อื
เพิ่นน่ะใจ
โอ้ซ้ำมันก็บอกไอ้เนาะ
อยากไปแล้วก็ไปโลดประมาณนี้เนาะ
โดยโดย
อืม
โอ้ยพ่อแม่เอ้ยเฮาจะไปเป็นเฮากันใจที่ลูกจะขาดเนาะบอกว่าพ่อ
แม่น
โดย
เที่ยวมาอยู่นากะ
โดย
ไปนำผู้นี้ผู้นั้นเนาะ
ก็คิดว่างั้นแหละเลย พ่อก็ยังดีใจอยู่ <laughs> ว่านั่นก็ว่า
พ่อก็สิบ่ได้คล้องเนาะ
อืมก็คล้องไปเดี๋ยวก็ได้ลูกบอกก็จำเป็นเนาะ
แม่น
แม่นถ้าว่า
อืม
อันนี้
ลูกบอกแล้วเราก็ยังว่าฮู้ว่าลูกไปก็ยังว่าอุ่น
บ่ฮู้เลยเนาะพ่อ
เอาไปใส่เนาะ
ใจเนาะ
เออ
อันนี้บ่ฮู้ว่าไปทางใดเพิ่นฮู้ข่าว
อืม
เออ
นำหลัง
แม่น
ว่าเบิดไปนาแล้วลูกมันเนี่ยว่าเท่านั้นแหละ
อันนี้ยังว่าใครในได้ฮู้ข่าวเนาะพ่อเนาะ
ตู้ก็ฮู้แล้วเนาะว่าลูกไปนำไผ
อืมใครเนี่
แต่กี้ยังว่าบ่ฮู้ข่าวเนาะ
ยใครเนี่ยก็หูมันสุลูกคุมเจ้าแน่แหละเอออืมจะถูกด้วยแม่รู้เลย
จักตายจักยังตะกี้เนาะ ที่พ่อ คิดแต่น่ะเนาะ
อืม
อย่างน้อยก็อ่าถึงแบบลูกสาวบ่บอกอ่าฝ่ายชายแบบบอกก็ยังดีเนาะแบบว่าอย่างน้อยก็ไปอยู่นำเพิ่นหั้นนะแบบว่าบ่ให้ทางบ้านเป็นห่วงเป็นใยก็อย่ามาอยู่นำลูกนำเต้าแล้วนี่ก็เพิ่นก็บ่
อืม
อืม
ว่าแนวใดเดะเนาะ
เออ
<laughs>
คอยฮู้ทั้งสองข้างสองฝ่ายก็พอเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
เออใช่แล้วเลย
แต่ตอนนี้เราก็ฮู้แล้วทางประตูเพิ่นนะ
อืมหู
อืม
ว่าลูกสาวนี่ไปอยู่นำไผ
แล้วเลย
อืม
ก็บ่ต้องห่วงเพิ่นดอกบัดนี้เด้อพ่อตู้เด้อ
เออใช่แล้วเลย
มีแต่ทำใจดีๆแล้วก็
มีเราสาธุลูกใช่แล้วเออ
<laughs> ทำใจดีๆแล้วก็ดูแล
หากินหาอยู่ปกติเนาะ
เออ
สุขภาพพ่อตู้ไปหั้นแหละ
ใช่แล้วเออ
โดย
บ่ต้องคิดหยังหลายจักหน่อยพ่อตู้น่ะสิเจ็บไข้ได้ป่วยคิดหลาย
อืม บายเลย
เนาะ
แม่เราขึ้นหลายก็วางที่บินคอยขึ้นคอยว่าเนี่ย
เออ อืม
อืม
คิดหลายแฮงอันนั้นเนาะ
ว่าก็จะลึงจะลึงคือ
มีแต่บ่ต้องคิดแบบนี้ฮู้เลยเด้
โดย
คืออยาก
ว่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย
มึงมากๆเลยนะคืออยากร่วมมือเล่มอย่าง
แม่น
คืออะไรวางที่บินอะไรเลยบ้านนี้ว่า
หนึ่งมาพ่อก็เฒ่าแล้วเนาะ
เออพอว่าใครอย่างน้อยแน่
ใครหน่อยหนึ่งบ่เดี๋ยวนี้
โดย
ก็ว่าลื่นใครก็ว่าจะกี่น้อยนึง
<laughs> โดยโดย
แฮ่งคิดหลายแฮ่ง
เป็นไงกัน เราฟังเรื่อยๆแล้วว่าเฮาหูเฮาจักเลย
อืมอืมมันนี่จักเลยก็มีแต่
โดย
ทำใจเลยว่าปล่อยวางได้นะตู้เนาะบัดนี้เนาะ
เออโอ้ว่าตัวนั้นเลยบ่ว่ายาวเล่ยพ่อก็ว่านั่นคือลูกว่าเนี่ย
แม นแม่น แต่รอพังเพิ่นกลับมาพุ่นละเนาะ
เออกลับบ่กลับกัน <laughs> บ่จักแล้วว่าเลย
โดยโดย
มีแต่รออย่างเดียวเนาะตู้เนาะ
เออเฮาว่าเพิ่นล้มก็เฮาก็ล้มอยู่แนวอื่นก็เนาะสนะ
แม่น
ล้มลูกไง
ก็ถือว่าพอตู้ก็คือเปิดออกมาคลิปนี้ก็คือพอตู้ว่าสิขอจบ
อืมเดี๋ยวสั้นแล้วเออยังไงลูก
ลงเพียงส่ำนี้บัดนี้เนาะ
โดยโดย
จบสาเลย
แม่น
เพราะว่า
ให้อยู่ดี
ถือว่าคลิปสุดท้ายเนาะพ่อ
เฮาก็
อืม
เนาะ
ฮู้แล้ว
เออ
โดย
เนาะ
อืมใช่แล้ว
แล้วก็ เฮาก็อยากให้เป็นคลิปสุดท้ายที่ว่าถ้าพ่อเพิ่นสิได้มาเว้าเรื่องเกี่ยวกับทั้งลูกสาว
เออ
แม่น
ทางสาวเต็ม
โดย
แม่น
อืมเออ
แม่นแล้วก็
ก็บ่ให้มาถ่าย
ด้วย
เพราะว่าเฮาก็บ่อยากให้ไผ
มาถามอีกจั่งซี้เนาะ
แม่น
มาถ่ายถามแบบว่าเรื่องมัน
อืมใช่แล้วด้วย
ๆโดย
สิเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้เนาะ
อย่าให้เรื่อง
เออ
โดย
มันแบบ
พอเลย
ให้มันจบว่าซั่นซะ
ยาวบานปลายเนาะ
แม่น
อืม
โดย
แม่น
แม่น
ใช่แล้ว
ทั้งอีกอย่างก็
เราก็ฮู้แล้วอะนะ
ทั้งเอื้อยน้องหรือว่า ใกล้ชิดกันเนาะเอื้อยน้องใกล้ชิดก็อยากให้มันจบลงเพียงส่ำนี้เนาะตู้เนาะ
เออใช่แล้วด้วย
โดยโดย
เพราะว่าเฮาก็
ถูกด้วยเออ
ถือว่าเพิ่นก็ฮู้แล้วว่าอยู่นำไผเนาะ
ฮู้แล้วนะ
เออ
อ่า
ใช่แล้ว
ก็ถือว่าเฮาก็ สิได้มาเทื่อเดียวนี่บัดนี้เนาะก็ผู้ใดถ้ามาอีกรอบหน้าก็
อืมใช่แล้วด้วย
รอลงเต็มกลับมาบ้านที่หนึ่ง
อืม
แม่นแม่น
พุ่นแหละจังสิได้
ขอมุขอบใจ
มาหาเพิ่น
โดยโดยเนาะ
โดย
จังสิได้กลับ
แม่น
ถ่ายมาถามเพิ่น
เข้ามาหา
เอออย่าง
เนาะ
อาสาวเต็ม
เบิ่งฟังเบิ่งแล้วลูกคันมันสิกลับเนาะเขาก็
โดย
คือพ่อว่าแหละ
ถ้าซาจังใดก็ใช้
อืม
โดย
เฮาก็ถือว่ารบกวนถ้าพ่อโดนเติบแล้วเนาะ
อืม เออ
โดย
ฮู้เรื่องราวที่มาที่ไปแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ถ้าพ่อคือเก่าเด้อถ้าพ่อเด้อ
อืมจะถูจะถูเลยเออฉันแหละเออ
สู้ๆเด้อพ่อเด้ อโดย ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อ
<laughs>
เออ
พ่อเด้อเนาะเป็นจั่งใดก็
เออฉันแหละคือ
สิได้
โดย
ให้ปลายความตลาลูกว่านั่นแหละลูกเอ้ย
โดยบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะ
<laughs>
จังใดก็กินข้าวกินน้ำเด้อพอ
เออ
แม่น
ตู้เด้อ
อืมเออมันอยากมันจะกินได้เนาะเขาคือว่า
บ่อยากก็บ่กิน
โดย
เออว่าอยากก็คือว่าแล้วคือว่าชีวิตนั่น
แน่เนาะ โดยโดยเนาะป้าสาทางเฮาป้า
อืมไหวแล้วใช่แล้วเออเอา
โดย
อ่า
สิได้กลับ
กลับปาเด้อพ่อตู้เด้อ
อยู่ดีไม่แห้งเลย
เออ
สบายดีเด้อพ่อ
เออใช่แล้ว
สบายดี
ตู้โด
เออ
สบายดี
ย
เฮ้ยชื่อว่าพ่อกับบ่ได้ว่าคิดดีๆไหน
อ่ะก็นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็ได้มาเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเถียงไร่เถียงนาเราก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเรากับผู้เฒ่าเราก็อยู่ผู้เดียวกับตาดูโตนเนาะเอาจังใดก็เป็นกำลังใจให้สองกำสองฝ่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้หญิงก็บางทีก็อาจจะมีเหตุผลของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเที่ยวไปที่แบบว่าบ่ได้ร่ำบ่ได้ลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเอาสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดทางสาวมุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะ มื้อนี้เราก็ได้แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมมาถามข่าวทางสาวเต็มเพิ่นโดยเอาสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี